ทุกคนวันนี้วันหยุด พี่จะทำน้ำพริก ทำน้ำพริกอะไรนะ น้ำพริกมะเขือพวง ตอนนี้มาเก็บพริกก่อนค่ะทุกคน นี่ค่ะพริกข้างบ้านทุกคน ต้นพริกข้างบ้านนะ ต้นพริกข้างบ้าน เดี๋ยววันนี้พี่มาเก็บพริกทุกคนเก็บพริก คือมีพริกอยู่สองสามต้นทุกคน แต่ว่า ไม่ค่อยได้ทำกับข้าว เสร็จแล้วพริกเขาก็จะร่วงร่วงร่วงลงกับพื้น แล้วเราเก็บไม่ทัน แล้วมันจะดกมากทุกคน มันจะดกมาก อันนี้มีสองต้นนะ ก็ไม่ได้เอาเยอะทุกคน <laughs> จริงๆมันต้องเก็บทีละลูกทีละลูกนั่นแหละ แต่ว่ามันเสียเวลาทุกคน เสียดายเวลาทุกคนค่ะ เอาเวลาไปหาตังค์ดีกว่านะคะ ทุกคนค่ะ เก็บพริกค่ะทุกคน พี่มาเก็บ มะเขือพวง ข้างบ้านทุกคน มะเขือพวงข้างบ้านนะทุกคนค่ะนี่ค่ะ คือ เนี่ย ค่ะทุกคน นี่ค่ะ มันดกมากมะเขือพวงข้างบ้านมันดกมากต้นนี้ แล้วก็กิ่งเนี้ย ทุกคนค่ะ กิ่งเนี้ย มันถึงริมหน้าต่างห้องนอนแล้ว เดี๋ยวพี่ตัดเลยนะ เพราะว่าถ้าพี่ไม่ตัดนะ มันก็แก่แล้วมันก็ร่วงทิ้ง ก็ทิ้ง ก็ถือว่าตัดได้ไป เก็บเลยนะทุกคนนะ นี่ค่ะทุกคนมะเขือพวง <laughs> ดกมาก ดกมากเลยใช่ไหม มะเขือพวงทุกคนเนี่ยค่ะเอาหนึ่งกิ่ง อันนี้อีกหนึ่งกิ่งนะทุกคนนะ ตัดให้ยาวเลยนะ เอายาวเลยนะ ทุกคนค่ะ สอง เนี่ยค่ะลูก เอาแค่สองพวงพอทุกคนสองพวงพอ พอได้ทำน้ำพริก โอเคนะทุกคนนะ นี่หนึ่งกิ่งนะทุกคนค่ะ มันหัก <laughs> มันหักแล้วทุกคน นี่ดกไหมดกไหมดกไหมทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่นะ มาแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะมะเขือพวง มะเขือพวงที่เก็บมาได้นะนี่พริกค่ะ เก็บไว้แล้วนิดนึงค่ะ ที่อยู่บนกล่องโน้นค่ะทุกคน แล้วก็จะมาเก็บ หาตะกร้ามาเก็บใส่ทุกคน
ก็มาถึงขั้นตอนของการ <laughs> เด็ดลูกของไอเนี้ยค่ะ ไอเนี้ยค่ะทุกคน อันนี้นะมาใส่ในนี้นะ เดี๋ยวพี่ให้ใจดู เวลาอยู่บ้าน โอเค อ่ะตามเนี้ย ก็อย่าว่างั้นงี้เลยนะทุกคน <laughs> ตัด มันคันอะทุกคนมันคัน ในแบบฉบับของพี่เองนะมะเขือ มันมีหนามด้วยทุกคนมันมีหนามด้วยนะมีหนามนะคะเด็ดนี้นะมะเขือ โอเคหมดไปหนึ่งกิ่งแล้วนะคะ จริงๆพี่ว่าพี่จะตัดทิ้งด้วยซ้ำไป กิ่งที่สองแล้วทุกคน กิ่งที่สอง <laughs> กิ่งที่สามดูกิ่งนี้นะ กิ่งนี้นะทุกคน กิ่งนี้ กิ่งนี้ กิ่งนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ เด็ดพริกค่ะทุกคน
เสียงใครดู โอเค เนี่ยได้เยอะแล้วทุกคน แป๊บเดียว เนี่ย ยังเหลืออีกเยอะ ยังเหลืออีกเยอะค่ะ ได้แล้วค่ะ ทั้งมะเขือพวง ทั้งพริกสดนะทุกคน นะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวสักครู่พี่จะทำน้ำพริกมะเขือพวงนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวหน้าตาออกมาเป็นยังไงค่อยว่ากันนะคะ